ขอเจริญพรญาติธรรมผู้ใกล้ธรรมทุกคนท่าน มื้อนี้สิขอนำพาพี่น้องไปกระทอเปลือก ปรัชญาพญาอีสานประเภทพญากอมอีกคือเก่า พญากอมมื้อนี้ขอเสนอคำว่า กินแล้วฮู้เห็นฮู้แล้วแย่เห็นพ่อเห็นแม่คือเทวดา ฮู้เท่ากับรู้จักบุญคุณ เห็นฮู้แล้วแย่ฮู้หมายถึงช่องหรือช่องทาง แย่หมายถึงการตอบแทน หมายถึงการทำตอบแทน คนเราเมื่อมีคนมาทำประโยชน์ให้เราก่อนเขาเรียกว่าบุพการี ก็ควรที่จะตอบสนองท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะบิดามารดาให้ถือเสมือนว่าเป็นเทวดา จงทำกตัญญูตาตอบแทนท่าน นึกถึงความรักความเมตตาที่ท่านนั้นเคยมี ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านเคยกระทำ ระลึกนึกถึงคุณธรรมที่ท่านเคยบำเพ็ญ ระลึกนึกถึงความร่มเย็นที่ท่านเคยประทานไว้แก่เรา แล้วตอบแทน สำนวนจีนบอกว่า น้ำเพียงหยดต้องแทนทดด้วยน้ำบ่อน้ำคลอง รู้คุณแห่งท่านผู้มีคุณ น้อยมากหากการุณค่าล้น เพียงนึกคิดอุดหนุนสนองท่าน เป็นมนุษย์สูงสุดพ้น หากพร้อมกตัญญู ขอเจริญพร